สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆคนที่รักบอนไซนะครับ ก็วันนี้ก็พามากรีดเปิดยอดอีกแล้วนะครับ มากรีดเปิดยอดนะครับ พอดีมันได้เวลากรีดเปิดยอดนะครับวันนี้ก็เป็นทรงที่ว่าโชว์ครึ่งซีกนะครับ เหลือเปลือกไว้ครึ่งหนึ่งนะครับ นี่ครับจะเปิดตรงนี้นะครับนี่เปิดยอดตรงนี้นะครับเดี๋ยวเห็น นี่ครับ นี่ครับ ตรงนี้เลยนะครับ แต่เราต้องพยายามใช้เบาๆนะเบาๆมือกลัวยอดจะหักนะครับ นี่ครับผมก็ได้ทำการกรีดแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะดึงให้ดูนี่ครับดึง นี่ครับดึงลงมานี่ครับดึง เสร็จแล้วนี่ครับ แล้วก็ดึงแบบนี้นะครับแต่นี่ มันจำเป็นนะครับ มันต้องเราให้ตรงกลางรับแสงนะครับ ถ้าตรงกลางไม่รับแสงก็ต้นก็จะยาวนะครับ เดี๋ยวเราคอยดึงช่วยแบบนี้ครับโน้มกิ่งให้ตรงกลางเขาเปิดนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้ก็ฝากกดติดตาม คนรักบอนไซ215นะครับ ทาง YouTube นะครับ ก็กดติดตามเพจด้วยนะครับ ก็ขอบคุณมากครับที่รับชมนะครับ